แซดูสวัสดีค่ะม่กินปูเพตุผลหนึ่งละ่ะกินน้ำกันแล้วค่ะพี่น้องไข่กับสันดานพอดีเด้อพอสวัสดีแฟนคลับต้อสิกินกักินเห็นปะ่ะเลือล่มเลือล่อมไข่ปลา คูม พูม่า <gez> น <úc ime> anyway, ี <time> ่ว่่ได้เซให้ตัวคนมักพี่น้องบางคนเพิ่นกินดิบเลยต้องเซอีอย่างเมื่อปิดมันนั่นอาหารทะเลบม่เใครมีแบคทีเรียอีย่างแต่ว่ายุ่งนอกเขาต้อง ระวังใคยเอาเอา,เอาคนนำหอมจะซื้อเขาะ่าได้แซ่โซดายเนื้อมันเนื้อเป็นเนื้อสดเลยเด้อเนื้อสดเ่ได้เป็นเนื้ออันคือ,อยังหนึ่งยังลวก เล่นลงแพงม,มากนั่นอยากกินหวาน ขาดก็เลยคือผักขาดย้ำยังขาดผักก็เลยเคย่อยตัวผูไก่ป่าพี่น้องเสียดายค่ะ คนนี่จะอยากถามว่าเลอล่อมราคาเท่าไรเนาะยังาไมา่คิดว่าข่อยห็ไมาคิดวอวดเด้ะเขาเฉพาะเขาเฉพาะคนที่อยากเพิ่ดูตีเป็นเงินไทยน่ะประมาณหาพันสีบหาพันบาทบา,ทบาทนเทา มนันผู้ชาเหมือนกัว่ามันเป็นความชอ่วภัขออมันพี่น่งบางที่คลิปข่อยลงยูทูบไหมโอม้มันบาง่งสิค่ะคลิปข่อยลงยูทูบพี่ลุงคามคนมาติดตามเขาเนาะะเดสะเดร์เสดอหัวสักหัวขวำน้าํอาบมาดราให้ข่อยเอิ เฮ็ดกับยังกับเผยเป็นคนลงตัวเองใช่ไหมคนเลยขี้เดยดไรได้สาระ ปูมาบ้านเขาเนี่ยพี่น้องเขาหลังดีๆเนาะล่างดีๆแล้วก็เอามายังมาอะไร กินเขาบอกเรียงเขาบอกเรียงราคาออกหาไปเขาขี่คุยรู้อุกังทางพรเนาะเบื้องสีหนาข่อยก่อนเด้อเบื้องเจตนาข่อยก่อนเบื้องข่อยมาจะเลียดก่อนเด้อ แต่ก็ตั้งเปียกไม้ไปมมึงสันดานเคยก่อนก่อนสิมาบอกว่าคยเป็นยังสันเป็นยังสีพี่น้อง ปตอนขามากูจะไม่เทียวกัสุนี่กัปูเราะรัม่กูทมึงหึบะนื้อเบอร์ ใหญ่มันเขามีใหญ่ผักนีก็จะมีใหญเนะพี่น้องนะ อาจจะเจอกระเดอนกุมภาเนาะจ้ะกูม้าเลนล่อมไขป่ปลาสรับไม่เยนีไม่เยน็นีกินไข่ปลานี้ได้ ก็นอนน่านะแล้วบังฟุตบอลแล้วบังเอ็นฮอกกี้ แม่กินทะลุแม่ไปกินอาร้าานอาหารก็ให้แม่สามสปอรตนะลูกจา๋าไปกินอาหารใส่าสามสปอรตเด็กขลิบที่ซื้อร้านอาหารเพรยียงไรซื้อนเองดีกว่าติดบ้านไม่เลยเจอ,อ ไม่นะคะกะูม้าไข่ปลาเลอล่อมเด็ดกุมงพาได้เพื่อน้องอาจเจอกันว่าจะไปเด็ดกุมงพาอีกที เต็มปากเลยคึะเด,ดอนกุมภาเสือนองนักเปียนยู่บ้านนอ,อกเขาบวกกับพนักงานบ่ปต้องการพอดีอีก พนักง,งานต้องการทำงานป็นเดดกระลิศลูกน้องทำงานได้อาเดดไปหยุดได้กินไหมอวนอวนกิออนไหมดี๋ยวานอวนอวนบุกอวนกินปะ พูดบอลพัวใครดูนะไปกับอันอ็นนา้าอ็นนา้นนามาเอาไปเที่ยวน้ำเมื่อก,กี้เลยค่ะ ข่อยก็คุยกับอ <g apan> ีแม่ข่อยอีแม่ข่อยชุ่มแพรอีแม่ก็โทรหาพูดกับอีแม่ร่ำลอยแล้วแม่รัวอาย่างกันไอแม่บอกแฟนคลับมาหาอยู่บ้านอะไร เฮ็ดกังไกแ <laughs> ม่เผยกันเลยรเเนยได้จ้ะดำๆสารลเน่ này cứ เอิ้นให้ tí, กระทบเอมเซียเลยอ่ะคลายบ็อกซ์เทคอืมมันไปลง thì đi พวกเขากับบ้ากับบอมาพอกันนะกินแล้วก็อ้วนกันคือเลี้ยมแยกค่อยคายฮอดคลิปฮอดค่อยเล้มเถอะไม่ใช่เหมือนเลี้ยวโอเคนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บจับจ่าจุ๊บจุ๊บจ่าฉันควรจะเอาอันนี้มากินอีกต่อเรือล่มสวัสดีค่ะ